สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็น เสาร์ของวันที่สองเนาะค่ะ มื้อนี้แตน สะแลนเดอร์ก็จะพาพี่พาน้องมาปลูกต้นยางนาเด้อค่ะพี่น้อง ต้นยางนานี่เราก็ไปถอนมาจากป่าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นต้นยางนาธรรมชาตินี่ค่ะ เห็นว่าจังสีนี่เพิ่นก็ติดได้เด้อค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ตายเด้อค่ะพี่น้อง เอาใส่ลงไปแนวเนาะค่ะ หลังจากเพิ่นใหญ่แล้วเราจังสิใส่เสือเฮ็ดลงไปเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากเลียนแบบก็เลียนได้เด้อค่ะ ถุงมือค่ะใส่ป้องกัน มือเฮาสกปรกเนาะค่ะ ใส่ถุง เอาน้ำพดแนวนี้ค่ะ ระยะห่างที่เฮาปลูกนี่คือสองเมตรเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูก ซับ ต้นยางพาราเนาะค่ะแต่ถ้า เฮาปลูกแบบที่โล่งนั้นสี่คูณสองค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องย้านเพิ่นตายเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นไม้ที่ทนแห้งเลยค่ะ เฮา เฮาปลูกเฮาก็ปลูกแซมต้นยางพาราเด้อค่ะพี่น้องเฮาปลูก แบบง่ายๆเนาะค่ะ ปกติเฮาก็สิปลูก แบบ หน้าอันต้นฝนล่ะค่ะแต่ว่าเฮาปลูกปลายฝนเนาะค่ะนี่ แบบนี้ล่ะค่ะมันจังแบบท้าทายดีมาลุ้นมาชมกันเด้อค่ะว่าเพิ่นสิติดบ่ มาสรุป นำกันเด้อค่ะพี่น้องว่าเฮาสิได้เท่าใดเนาะค่ะ คือต้นบักนัดเฮาก็สิขุดออกมันจังสิงาม เนาะค่ะนี่เด้อค่ะ เฮาปลูกแล้วเบิดอันนี้คือรุ่นน้อยสุดเด้อค่ะ เฮาก็จะพาพี่พาน้อง เลาะเบิ่งเลาะชมเนาะค่ะเฮาสิ พาพี่พาน้อง เบิ่งตั้งแต่รุ่น น้อยขึ้นไปหารุ่นใหญ่เด้อค่ะ ที่ที่แนมเห็นนั่นก็ รุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะค่ะ ปลูกปีที่แล้วค่ะ กลางฝนปีที่แล้วเนาะค่ะ รุ่นนี้ก็ปลูก กลางฝนปีที่แล้วเด้อค่ะนี่ ถ้าผู้ใดติดตามแตน สะแลนเดอร์ก็สิเห็นแตนปลูกอยู่ดอกค่ะ ก็ปลูก ผสมต้นยางพาราคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ต้นสักนี่ก็ต้นน้อยๆเด้อค่ะ ที่เฮาเอามาปลูกนะคะว่าว่าแต่เพิ่นสิบ่ใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นก็ใหญ่เด้อค่ะนี่ ว่าพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะค่ะ ปลูกเบิดทุกอย่างค่ะ พี่น้องว่าแต่มันเป็นต้นไม้เฮาก็ปลูกเบิดเนาะค่ะ นี่คือรุ่นที่สามเด้อค่ะพี่น้อง ที่แต้นปลูกมื้อนี้คือรุ่นที่สี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรุ่นที่สองเด้อค่ะพี่น้อง เฮาปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะค่ะ กะเฮาก็ปลูกผสมผสานกันเลยเนาะค่ะ ซับวางต้นสับปะรดไปเลยเนาะค่ะ เบิ่งคือคือคือปลูกคือเพิ่นสิบ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายแฮงค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งรุ่นสองเนาะค่ะพี่น้อง รุ่นสอง รุ่นที่สอง ที่เห็นอยู่นี่รุ่นที่สามเด้อค่ะพี่น้อง นี่รุ่นสองค่ะ รุ่นที่สอง รุ่นสองนี่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาสิพาไปเบิ่งรุ่นแรกเนาะค่ะ รุ่นที่สองเพิ่นก็ยาวไปทางนั้นเด้อค่ะ นี่คือรุ่นแรกเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่คือรุ่นแรกค่ะ
ฉันเป็นคนเลวแสนต่ำทราม สังคมประณามนั้นนักหนา เป็นเด็กเสเพลติดเหล้ายา ใครก็ตราหน้ากันเหยียดหยาม แต่เธอกลับมองฉันมีค่า ฉุดฉัน ขึ้นมา จากสิ่งร้าย ให้กำลังใจ อย่างมากมาย บอกมีความหมายสำหรับเธอ จิตใจ ฉันเริ่มกล้าแกร่ง ความเลวแอบแฝงก็จางหาย เพราะมีเธอ คอยห่วงใย ยืนเคียงกายฉัน เสมอสัญญาจะยืนเคียงข้าง
ค่ะมื้อนี้แตน สะแลนเดอร์ก็สิได้กลับแล้วเด้อค่ะ
จะร่วมฟันฝ่าตลอดไป
เพราะว่าค่ำแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ช่วยกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์ให้แตนสะแลนเดอร์เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตนในคลิปต่อไป พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันเป็น คนเลวก่อนหน้านี้ กลับเป็น คนดีก็